ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน EP เก้าร้อยเจ็ด ตอน ข้าวหม้อน้อยฉันหลายรูปอิ่มกันทั่วหน้าแถมหลวงปู่ยังเขียนภาษาจีนส่งให้ เมื่อหลวงปู่สวงได้ละสังขารลง เชื่อว่าทุกท่านได้รับรู้ถึงเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในวันนั้น ที่อาจจะมีความแตกต่างกันออกไป จนกระทั่งสรีระของหลวงปู่สวง ได้ประดิษฐานอยู่ในมณฑปณวัดไพรพัฒนาอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษ นั่นเพราะเรื่องราวต่างๆนั้นผ่านการเล่าต่อๆกันมา ซึ่งอาจจะมีความผิดเพี้ยนหรือการต่อเติมเสริมต่อความคิดของตนเองลงไปด้วย ในคลิปนี้ เรามาฟังหลวงตาทินซึ่งอยู่ในเหตุการณ์ในวันนั้น และยังเป็นหนึ่งในหลายๆท่าน ที่มานั่งปรึกษากันว่า จะอัญเชิญสรีระของหลวงปู่สวง ไปประดิษฐานที่ใด เล่าถึงเหตุการณ์ในวันที่หลวงปู่ละสังขารด้วยปากของท่านเองเรามารับฟังกันเลยครับ
แล้วก็ไปตามหลวงตาทินเอ่ยหลวงตาสายเอ่ยแต่ละเคยติดต่อยหอยตามหลวงปู่สวงอะนะ
ครับครับ
มาปรึกษาหารือจะเอาศพหลวงปู่สวงไปไว้ที่ไหน
อืม
และอาจารย์พุทธนี่เป็นคนที่มีความสามารถสูงแกเป็นโฆษกงาน
ครับ
เก่งการพูดการจาต่างๆงานจะเป็นงานใหญ่ๆจะเป็นงานฉลองโบสถ์งานฉลองพัดงานฉลองอะไรก็แล้วแต่ จึงได้ตกลงว่าเออไม่มีใครสามารถถึงแต่พุทธก็ยกให้แต่พุทธศพหลวงปู่สวงเนี่ยไป เขาก็ไม่ใช่ว่ามาปรึกษาปรึกษากันอยู่
<laughs>
<laughs> เราเป็นมหานิกายเขาเป็นธรรมยุทธ์
อ่า
แต่เวลาตาทินไปปุ๊บเนี่ยแกนั่งอยู่สูงอย่างนี้แต่ไปปุ๊บจะไปกราบเขาต้องลงมาจากโซฟาทันที มานั่งให้ต่ำเท่ากัน
อืม
บอกว่าเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้หรอกเขาเป็นระดับเจ้าคณะอำเภอธรรมยุทธ์นี่หนังสูงเถอะทางนี้เป็นพระธรรมดาไม่ได้ ต้องให้เกียรติทางหลวงตาทินอยู่ดีนั่นแหละ แกไม่
อืม
ไม่ถึงกับลบหลู่ถึงปานนั่นหรอก
ครับ
เออแกเป็นใหญ่เป็นโตจริง อาจารย์นรินทร์ก็เหมือนกันเป็นใหญ่เป็นโตจริงแต่เวลาตาทินไปแกก็ต้องฉันมิตรฉันเพื่อน
ครับ
อ่า
อืม
แกไม่ถือตัวมันเป็นอย่างนี้นะโยม
ครับผม
แต่นี้ อ้าวมาคุยต่อเรื่องศพหลวงปู่สวงนะ
ครับ
หลวงปู่สวงมรณภาพที่ไหน แล้วจะเป็นสี่สามนี่แหละประมาณ
ครับ
แล้วก็คนในบ้านนั่นแหละ มันเอารถมันไป พาหลวงปู่สวงไปนู่นไปนี่
มีตาตาจุกมีกำนันสัญชัยใช่ไหมตอนนั้นอ่ะ
นั่นแหละ
อ่า
คนแต่แถวนั้นนะมันติดตามไปกันหลายคัน
อ่า
มันแล้วเอาศพหลวงปู่สวงเขาไปนั่น ไปก็ไม่มีใครขัดขืนหรอกเขาก็ให้กันอยู่ สมัยก่อนมันไม่มีอำเภอภูสิงห์ มันคุกขันหมดเลย แล้วก็ โอ้ยเดี๋ยวนี้ลูกศิษย์ลูกหาหลวงปู่สวงเยอะ
แล้วหลวงตาทินเคยเห็นอภินิหารของหลวงปู่สวงบ้างไหมฮะ
ไม่เคยเห็นนะเคยเห็นที่ว่า ถ้าเราน้อยใจนี่เราคุยเรื่องน้อยใจกันนะ
ครับผม
มีพระอาจารย์โทนแกอยู่บ้านบ้าน บ้านมาตูม
ครับ
บ้านมาตูมอำเภอปรางกูแกชอบเล่นเลขเนี่ยหลวงปู่สวงเหมือนกัน
อืม ครับ
แกก็มาชวนหลวงตาเนี่ยไปกำลังจะฉันข้าว
ครับ
แล้วก็ อาจารย์โทนบอกว่าไปไปไปฉันกับหลวงปู่สวงนั่นแหละ ที่บ้านบักกะเนียว หลวงปู่สวงอยู่กระท่อมนั่นบ้านบักกะเนียว
อ่ามัน อ่า ว่าโคแก้วนะ
โคแก้วแต่เนี้ย พอไปปุ๊บ ก็ยายแม่ชีแกหุงข้าวหม้อดินขนาดเล็กๆอย่างนี้เอง
อืม
เออหุงข้าวหม้อดินแกก็ ยกมาหลวงปู่สวงว่าจะให้ฉัน หลวงปู่สวง
ตอนนั้นไม่ชีอะไรอ่ะหลวงตาทิน
จำชื่อแกไม่ได้หรอกจะตายไปตอนนั้นแหละ
อืม
แล้วแกก็เอาข้าวเนี่ยใส่ กะละมังเล็กๆมาหลวงปู่สวงจัดเองหลวงตาหลวงตาทินน้อยใจนะบอกว่าโอ้ย ข้าวนิดเดียวจะใช้ตั้งสามรูปมันจะพอกันหรือ เนี่ยแค่คิดนะโยมเดี๋ยวคุยโยมฟัง แค่หลวงตาทินคิดน้อยใจเท่านั้นเอง หลวงปู่สวงก็จัดแจ้งเอง เอาจานมาตักข้าวเอาจานมาทำอะไรเรียบร้อยกันเนี่ยมนเนี่ยมนเด็กกุล
อืม
ก็เลยไปฉันกัน ฉันกันละสองรูปสามรูป อ่าสองรูปฉันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะก็ถามกันว่าอิ่มไหมอิ่ม นั่นอิ่มไหมอิ่ม ลูกศิษย์อีกตั้งสามคนอีกลงก็ไป ไปกินเดน
อืม
เดนลงตาทินลงตาทอนนะ
อืม
พวกเขาก็ถามกันว่าอิ่มไหมอิ่มอิ่มไหมอิ่ม และอิ่มได้ยังไงข้าวหน่อยเดียวก็ยังไม่หมด หลวงปู่สวงมาทีหลังเพื่อนอีก หลวงปู่สวงฉันทีหลังนะ
อ๋อ
โยมไปชุดหนึ่งเลยนะ พอหลวงตาทินเสร็จโยม โยมอยู่สุรินทร์เนี่ย โยมเสร็จหลวงปู่สวงทีหลัง แล้วเขาก็พาหลวงตาทินไปสุรินทร์ ไปนอนอยู่สุรินทร์นั่นแหละ หลวงตาโทนพาไปจะไปซีคุมซีขอไปหาเลขเลยก็หลอกก็ไปหาเลขอย่างนั้นแหละ แกก็ตายแล้วพระองค์นั่นแก
หลวงตาทอนน่ะเหรอฮะ
นะตาย ไปบ้านขยองด้วยกันไปอาบน้ำหลวงปู่สวงไปอาบน้ำก็แกเป็นบ้าหมู
อืม เอ้ยมีมันมันมีฮะหมู่บ้านขยอง มีเหรอหรือขยูง
<coughs> บ้านขยองเลยที่แรกหลวงปู่สวงอยู่
อืม
บ้านกระโดน
อืม
ถอยมาจากบ้านกระโดนมาอยู่บ้านขยอง
อืม
ถอยเจ้าบ้านขยองก็มาอยู่บ้านโคแก้วแกก็ไปไปมามาสามกระท่อมนี่แหละ
ครับ
เดี๋ยวไปโคแก้วเดี๋ยวไปบ้านขยองเดี๋ยวไปบ้านนี่นะไปเรื่อย
<coughs> นี่นับถอยหลังแล้วเนี่ยมันกี่ปีมาแล้วหลวงตาทินจำได้ไหมเนี่ย
ดวงตามจำไม่ได้หรอกโยม
อืม
สมองมันเลื่อนเลื่อนแล้ว
แต่ว่าเหตุการณ์ในอดีตนั้นหลวงตายังพอจำได้เหตุการณ์
หลวงปู่สวงนี่แกมีอภินิหาร อภินิหารแกก็มีความนิยม
ครับผม
หลวงปู่สวงไปไหนมาไหนไม่เคยอยากเอาอะไรไปด้วย
ครับ
ไม่เคยติดไม้ติดมือว่าข้าวของอะไรต่ออะไรเอาไปด้วยเกรงเกรงอดเกรงอยาก ไม่เอา หลวงปู่สวงไปมือเปล่าไม่อด คนนี่ชอบให้ เห็นหลวงปู่สวงแล้วโห
ครับ
อือให้ข้าวให้ของ แต่มีคนเขา แล้วก็ถอยจากบ้าน โคกแก้ว ไปกระท่อมนาของโยมสุวรรณ
โยมสุวรรณที่กระท่อมตรงไหนฮะ
โยมสุวรรณก็อยู่แถวอำเภอเขตบัวเชษนั่นแหละ
อ๋อ
อำเภอบัวเชษโยมสุวรรณตะตงกระท่อมนี่
อ๋อมันบรรยายแนบตะตรง
นะ ก็อยู่นั่นแหละ คนก็เออเต็มทุ่งนานั่นแหละไป โยโยมนี่ไม่ต้องหุงข้าวหุงปลาหรอก
อืม
ไปคนนี้ไปอันนู้นอันข้าวนี้ไปอันนี้ ไม่มีหรอกคนที่จะไปมือเปล่านะ นะมีไก่ยมไก่ย่างข้าวนอกข้าวเหนียวอะไรต่ออะไรเขาศอกเขาสาร เอาไปถวายหลวงปู่สวงยายสุวรรณก็สบาย อยู่นานๆนะโยมจนกระทั่งยายสุวรรณนี่มีบ้านช่องอยู่สองชั้นหมด
เหรอ โอ้
เอาเงินหลวงปู่สวงอะไร
อืม
คนไปถวายเงินหลวงปู่สวงกับยายสุวรรณเอา ถวายจะได้ก็เอาถวายจะได้ก็เอา สมัยก่อนหลวงตาไป ตาตรงนี่แก กระต๊อบกระต๊อบอยู่ในบ้านแก
ครับ
เอ
ตอนนี้เป็นบ้านสองชั้นนะนะใหญ่เลยนะ
อ เออบ้านใหญ่เลยนี่ก็ เมื่อหลวงปู่สวงมรณภาพกับตาชัยก็ก็ไปซื้อขอซื้อที่ ที่ตาตรงนั่นแหละแบ่งขายให้ ก็สร้างเป็นกระท่อมหลวงปู่สวงเอารูปปั้นไปไว้
อืม
หลวงตาก็ไป รูปปั้นหลวงปู่สวงไปไว้ในนั่น ก็มีทำรั้วกันอย่างเดี๋ยวนี้ตาตรง
อ่า
เอารั้วออกหมดแล้ว
อะไรนะเอาเลย
<laughs> เอารั้วออกหมดแล้ว
อ่าเขาผูกมาทำใหม่นะทำใหม่นะตอนนี้สวยนะทำใหม่นะแต่เป็นเป็นปูนเลย
เออไม่รู้เนี่ยไม่เคยไม่เคยไปแล้วเดี๋ยวนี้
<laughs>
เดี๋ยวก่อนนั้นเป็นอันเสาปูนอยู่เป็นเหล็ก
อ่า
แล้วก็มีไอ้พจน์อยู่ ปากช่องอีกคนหนึ่ง
อืม
ไอ้พจน์เนี่ยมันถูกได้เยอะมันซื้อรถเก๋งไปถวายหลวงปู่สวง
เหรอ
ขับรถเก๋งไปเลยไปแดงเลยไปถวายหลวงปู่สวง
อ้าวแล้วหลวงปู่จะให้ไปใช้ยังไงอ่ะ
อ้าวหลวงปู่สวงบอกว่าเอาทำไมของเขา
อืม
แล้วก็พวกโยมโยมที่แกติดตามหลวงปู่สวงก็บอกว่าเอาไปหลวงปู่เขาเขาช่องให้หลวงปู่สวงรับเอากุญแจรถอ่ะ
อืม
บอกว่าเอาทำไมรถเขา
อืม
ไอ้พจน์มันก็ไม่ให้นะเดี๋ยวนี้
เหรออ้าว
อ่าหลวงปู่สวงไม่เอาเลยก็เอาคืนนะว่ารถ
<laughs>
<laughs> หลวงตามันก็ขับรถไปนอนที่วัดหลวงตานี่เอง
เหรออ๋อ
ไอ้พจน์เอ้ยไอ้หนูเอ้ยมันก็ไปนอนที่วัดหลวงตาทินทั้งนั้นน่ะ
อ
มันือ่านขอมออกจากที่ไหนล่ะมันได้ไปให้หลวงตาทินเนี่ยแปลขอมให้ฟัง
ม
อย่างอาจารย์ทวีศักดิ์อยู่จังหวัดศรีสะเกษก็ตามเรื่อยๆ สมัยเขมรแดงทวีศักดิ์นี่เป็นครูใหญ่อะ ตำบลซ้ำ
อืม
อำเภอเมืองศรีสะเกษโน่น แล้วก็เอาหลวงตาทินมาทิ้งไว้ที่บ้านเสไป บ้านเสไปสมัยเขมรแดงอ่ะ
อ่า
เนี่ยก็หลวงตาทินจะเชื่อหลวงปู่สวงเยอะ เชื่อเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเลย
ว่า
หลวงปู่สวงเขียนเป็นภาษาจีนให้
ความศรัทธาที่มีต่อหลวงปู่สวงนั้น มิได้มีแค่ในประเทศไทยและชาวไทยเท่านั้น คนต่างถิ่นต่างแดนก็มีความศรัทธาหลวงปู่สวงอย่างเช่นชาวจีนก็มีความศรัทธาหลวงปู่สวงมากเช่นกัน ถึงขนาดที่ครั้งหนึ่งหนังสือพิมพ์จีนยังขนานนามหลวงปู่สวงว่าจี้กงเมืองไทย ซึ่งทั้งสองนี้มีลักษณะที่คล้ายกันมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์หัวใจที่เปี่ยมไปด้วยคุณธรรม และคนไทยทั่วไป ที่เจอท่านในครั้งแรกก็จะมองว่าท่านน่ะเพี้ยนเพี้ยนเหมือนคนบ้าเหมือนกันเลย แล้วสิ่งที่หลวงตาทินเจอมันอัศจรรย์มาก นั่นก็คือหลวงปู่สวงเขียนภาษาจีนให้ มันช่างสอดคล้องกับที่หนังสือพิมพ์จีนตั้งฉายาเอาไว้จริงๆ แต่หลวงปู่สวงเขียนภาษาจีนให้กับหลวงตาทินนั้นท่านเขียนคำว่าอะไร ติดตามกันต่อในคลิปหน้าครับ อิดิเมียองสวงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาลสัจจังอิริคิเป ก่อนจากกันอย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวงให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวังไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กันหลวงปู่สวงอาจจะช่วยให้เขาผู้นั้นเจอหนทางออกที่ดีและประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ